สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการสานฝันปันสุข Smart and Fun ค่ะ กับคุณครูบุษยมาศนะคะ หรือว่าคุณครูดี้ค่ะ เป็นคุณครูในแผนกปฐมวัยโรงเรียนราชินีบนค่ะ ในรายการสานฝันปันสุข Smart and Fun นะคะ จะเป็นรายการแบบใหม่ค่ะ โดยเรานะคะจะมาพบกับเด็กๆค่ะ ที่นำความรู้จากการเรียนในหน่วยต่างๆเนี่ยไปต่อยอดเป็นสิ่งอื่นสิ่งใหม่ค่ะ เพื่อที่จะมานำเสนอให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันค่ะ แล้วก็เป็นการเสวนาสานสัมพันธ์บ้านและโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการตนเอง อารมณ์และสังคมของนักเรียนค่ะ รายการนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายวิชาการโรงเรียนราชินีบนค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับเด็กๆคนไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ ไหนแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ชื่อว่าเด็กหญิงอารินสุวัฒนาค่ะ
อ่าชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
อารินค่ะ
อ่าน้องอาลีน น้องอาลีนอยู่ ชั้นไหนคะ
ชั้นสามทับแปดค่ะ
ห้องอนุบาลสามทับแปดนั่นเอง วันนี้น้องอลินมากับใครคะ
มากับคุณแม่ค่ะ
มากับคุณแม่นะคะ คุณแม่ขออนุญาตให้คุณแม่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนพมาศสุวัฒนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพึ่งค่ะ
คุณครูก็ขออนุญาตเรียกคุณแม่ว่าคุณแม่พึ่งเลยละกันนะคะ กับน้องอลินนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ น้องอลินจะมาทำอะไรให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงอารินสุวัฒนา หนูอยู่ชั้นสามทับแปด วันนี้หนูจะมาแนะนำโคมไฟเต่าทองค่ะ เราใช้กระดาษสี แล้วก็กาวสองหน้า ใบบรรทัดดินสอ ใช้บรรทัดกับดินสอนะคะแล้วก็ไฟกับกรรไกรค่ะ กับกล่องทรงกลมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยค่ะ มาเริ่มทำตัวเต่าทองเลยค่ะ เราต้องตี ตีระดับสีแดงก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ใบบรรทัดแบบ ไปวัดค่ะ ค่ะจะมีประมาณสี่จุด ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดกระดาษแล้วแปะเทปแปะกาวสองหน้าค่ะ เดี๋ยวตัดกระดาษก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาแปะ นี่ค่ะ แปะกาวสองหน้า เอากาวสองหน้าแปะตรงที่กระดาษสีแดงแล้วค่ะ ไปเราจะมาแปะหน้าเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะกาวสองหน้าก่อน เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่ไฟเข้าไป สองอันค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องอลินไหนน้องอลินบอกคุณครูดี้อีกครั้งสิคะว่า สิ่งที่น้องอลินประดิษฐ์เนี่ยชื่อว่าอะไรนะคะ
โคมไฟเต่าทองค่ะ
อ๋อ วันนี้เตรียมมาด้วยใช่ไหมคะอ่าชื่อโคมไฟเต่าทองนั่นเอง เจ้าโคมไฟเต่าทองอันนี้ค่ะ ที่น้องอลินประดิษฐ์เนี่ยน้องอลินประดิษฐ์มาจากหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องอะไรคะ
เรื่องแมลงค่ะ
อ่าเรื่องแมลงแล้วทำไมหนูถึงอยากจะประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาคะน้องอลิน
เพราะว่าหนูชอบเต่าทองค่ะ
อ๋อหนูชอบเต่าทองเหรอคะหนูเคยไปพบเห็นเต่าทองที่ไหนบ้างเอ่ย
เคยที่บ้านปู่หนูค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเต่าทองที่หนูพบเห็นเนี่ยเป็นสีแดงเหมือนกับสิ่งประดิษฐ์ที่หนูประดิษฐ์ขึ้นมาเลยไหมคะ
สีเดียวกันค่ะ
อ๋อสีเดียวกันเลยเป็นสีแดงๆมีจุดสีดำๆเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้ว สิ่งประดิษฐ์ที่หนู ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยค่ะทำให้หนูเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจไหมเวลาหนูประดิษฐ์เสร็จอะค่ะภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจใช่ไหมคะแล้วก็ เอ่อสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ค่ะช่วยให้หนูเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขไหมคะน้องอลิน
เรียนมีความสุขค่ะ
มีความสุขมีความสุขยังไงอะคะ
มีความสุขเพราะว่าได้ทำโคมไฟเต่าทองค่ะ
อ๋อน่ารักมากๆเลยแล้ว เจ้าโคมไฟเต่าทองชิ้นนี้อะค่ะมีประโยชน์ยังไงบ้างคะน้องอลิน
มีประโยชน์เอาไปตั้งโชว์ให้สวยได้ค่ะ
อ่าตั้งโชว์ให้สวยได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วแล้วมีประโยชน์ยังไงอีกไหมคะ
ค่ะ นะ แล้วก็ให้มีแสงสว่างด้วยค่ะ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าที่บ้านค่ะอยู่ๆวันหนึ่งเกิดไฟดับขึ้นมาเราก็สามารถทำอะไรได้เลยค่ะน้องอลิน
เอาโคมไฟเต่าทองไปส่องได้ค่ะ
อ๋อเก่งมากๆเลยค่ะไหนน้องอลินลองแนะนำการใช้งานโคมไฟเต่าทองให้ผู้ชมทางบ้านได้ได้เห็นกันหน่อยสิคะ ใช้งานยังไงเอ่ย
เปิดฝาเดี๋ยวต้องเปิดฝาก่อนค่ะ
อ่าเปิดฝาก่อนนะคะ
ก็เปิดไฟ
อ่าแล้วก็เปิดไฟ อ่าแล้วก็ใส่ฝากลับไปที่เดิมใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าก็จะทำให้เต่าทองที่น้องอลินประดิษฐ์เนี่ยก็จะมีแสงสว่างขึ้นมานั่นเองโหเก่งมากๆเลยค่ะแล้ว น้องอลินทราบไหมคะว่าผลงานชิ้นนี้ค่ะที่น้องอลินประดิษฐ์เนี่ยจะ เสริมทักษะหนูในเรื่องไหนบ้าง
เนื้อมัดเล็กค่ะ
อ๋อกล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคะนิ้วมือของหนูใช่ไหมคะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ให้ประโยชน์อะไรกับหนูอีกบ้างคะโคมไฟ
ฝึกสมาธิค่ะ
ฝึกสมาธิด้วยเก่งมากๆเลยค่ะแล้วนอกจากหน่วยแมลงเนี่ยน้องอลินชอบหน่วยไหนอีกไหมคะหน่วยการเรียนไหนอีกไหม
ชอบค่ะ
ชอบชอบหน่วยไหนบ้างคะ
ลอยกระทงค่ะ
อ๋อชอบในหน่วยลอยกระทงเพราะอะไรอะคะ
เพราะหนูชอบลอยกระทงค่ะ
อ๋อชอบลอยกระทงเหรอ <laughs> น่ารักจังเลยแล้วแล้วในหน่วยลอยกระทงที่หนูบอกว่าหนูชอบชอบเพิ่มขึ้นมาอีกหน่วยหนึ่งเนี่ยหนูได้มีการประดิษฐ์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาในหน่วยลอยกระทงไหมคะ
ทำกระทงน้ำแข็งค่ะ
อ๋อ อ๋อทำกระทงน้ำแข็งด้วย เพราะอะไรหนูถึงทำกระทงน้ำแข็งคะ
เพราะว่าไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ่าแล้วอีกอย่างนะกระทงน้ำแข็งเนี่ยก็จะทำให้ย่อยสลายง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราเอาไปลอยน้ำเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักนึงเจ้ากระทงน้ำแข็งเขาก็จะละลายไปกับน้ำใช่ไหมคะทำให้เราไม่เกิดอะไรในแม่น้ำด้วยคะ
ไม่เกิดขยะค่ะ
อ่าโอเคเก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตถามคุณแม่บ้างนะคะคุณแม่พึ่งค่ะคุณแม่ได้ช่วยน้องคิดสิ่งประดิษฐ์นี้ด้วยไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นช่วยหาอุปกรณ์นะคะ
อ๋อช่วยหาช่วยเตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมคะคุณแม่
หาอุปกรณ์ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยมีวิธีการในการช่วยคิดตัดสินใจหรือว่าสนับสนุนในผลงานของน้องยังไงบ้างคะ
ให้น้องเริ่มเริ่มคิดก่อนว่าจะทำอะไรค่ะหลังจากนั้นก็ลองถามเขาดูว่าเราเราทำได้ไหมแล้วเราจะทำแบบไหนขั้นตอนเป็นแบบไหนเขาก็เขาก็บอกมาแล้วเราก็ไปช่วยเขาหาอุปกรณ์ค่ะ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะคุณครูที่แอบเห็นในคลิปวิดีโอมีการใช้กรรไกรด้วยใช่ไหมคะคุณแม่แต่คุณแม่ก็จะดูแลคอยดูแลน้องอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะแล้วหลังจากที่น้องเนี่ยเขาเรียนจบในแต่ละหน่วยการเรียนรู้อะค่ะคุณแม่หลังจากที่ได้เรียนจบในแต่ละหน่วยการเรียนรู้เนี่ยได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมหลังจากได้เรียนในออนไลน์ไปบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอบๆตัวค่ะ หลังจากเรียนออนไลน์บางทีมีแมลงอย่างเรียนเรื่องแมลงมีแมลงแปลกๆมาก็จะชี้ให้เขาดูว่าอันนี้คืออะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเพื่อเพื่อที่จะเป็นความรู้เพิ่มเติมให้น้องด้วยนะคะคุณแม่ดีมากๆเลยค่ะแล้วคุณแม่เนี่ยได้สนับสนุนน้องเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมไหมคะ
ไปพาไปพิพิธภัณฑ์นะคะ
อ๋อพิพิธภัณฑ์อะไรคะคุณแม่
พาไปพิพิธภัณฑ์แล้วโลก พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ตรงคลองห้าค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาเขาจะมีหลายส่วนเป็นเกี่ยวกับศาสตร์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเมืองโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องอลินชอบไหมคะ
น้องก็
ชอบไหมเวลา
ใช่ไหม
ชอบค่ะ
ไป ชอบใช่ไหมคะแต่ว่า
ชอบมากค่ะ
โอ้ยชอบมากสองนิ้วเลยนะคะ <laughs> เก่งมากเลยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะน้องอลินเวลาเราเราจะต้องเดินทางไปข้างนอกเนี่ยเราต้องทำไมด้วยคะสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงนี้เลย
ใส่แมสค่ะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
ทำไม อ่า
เตรียมแอลกอฮอล์ไปฉีดมือด้วยค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยเพราะอะไรนะคะเราถึงต้องสวมแมสอะค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าโรคระบาดมาที่โลกแล้วค่ะ
อ่าเราก็จะต้อง <laughs> ดูแลทั้งตนเองแล้วก็คนในครอบครัวให้ให้ปลอดภัยใช่ไหมคะน้องอลิน
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ค่ะแล้วคุณแม่อะค่ะได้เห็นศักยภาพหรือทักษะน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ คนนี้นี่เขาจะมีศักยภาพด้านศิลปะค่ะ เขาจะมีความเอ่อเหมือนเขามีความรู้เรื่องคู่สีได้ดีพอสมควรเลย
อ๋อ
จับคู่สีแล้ว
ในการแบบ อ๋อค่ะ
ใช่เป็น mix and match แล้วเขาชอบออกแบบเสื้อผ้าค่ะ
โอ้ยโตไปอนาคตเป็นดีไซเนอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
ออกแบบเสื้อผ้า
โตไปหนูอยากเป็นอะไรคะน้องอลิน
อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักศิลปิน
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นศิลปิน
โอ้โหงั้นเดี๋ยวคุณครูดี้จะต้องติดตามน้องอลินเลยนะเดี๋ยวจะรอดูเลยว่าในอนาคตเนี่ยน้องอลินจะทำอาชีพอะไรโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าค่ะแล้วคุณแม่ค่ะได้เห็นความสามารถในตัวน้องแล้วก็อยากส่งเสริมหรือว่าพัฒนาด้านไหนบ้างไหมคะคุณแม่
จะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ จะพยายามฝึกให้น้องคิดเองก่อน แล้วถ้าน้องคิดไม่ได้ หมายถึงว่าคิดไม่ออกอะค่ะ ก็จะช่วยไกด์เขาแนะนำเขาว่าให้เป็นไปแนวแนวนี้ไหมแนวนั้นไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาให้เขาไปต่อยอดเอาเองค่ะ
อืมดีมากเลยค่ะคุณแม่เพราะว่าบางทีถ้าเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้เด็กเขาคิดก่อนอะถ้าเราไปบอกเลยอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะยังใช้ความคิดของเขาได้ไม่เต็มที่นะคะเราก็ต้องแบบเปิดโอกาสให้เขาได้ลองคิดลองตัดสินใจดูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเขายังคิดไม่ออกหรือยังไงเราก็ค่อยให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณแม่ อ่าสำหรับวันนี้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณครูดี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องอลินแล้วก็คุณแม่พึ่งมากๆเลยนะคะที่มาแชร์สิ่งประดิษฐ์
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักให้เพื่อนๆได้ชมกันขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณดรเย็นฤทัยจงถนอมผู้อำนวยการครูนรรัตน์รุกขมัทุดรพิรุณสิริศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครูสิริพัฒน์เนตรพินโยผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายปฐมวัยครูอรวรรณงามสมบัติครูวรรณานุชอ่องครูเพียงใจนันทศรีรัตน์และครูพระฤศรพุ่มขจรแผนกปฐมวัยค่ะในสัปดาห์ต่อไปจะเป็นเด็กๆคนไหนที่ได้เข้ามาร่วมเสวนากับคุณครูดี้อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูดี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย